ความสุขของคนทำงานอยู่ตรงนี้ครับ รอยยิ้มจากหัวใจที่เปี่ยมสุข รอยยิ้มจากวิถีชีวิตพอเพียง และนี่คงเป็นรอยยิ้มจากใจ แทนคำขอบคุณสำหรับแรงผลักดัน ที่ทำให้เกิดห้องเรียนพอเพียง โรงเรียนเพียงพอ และทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะคิด พูด ทำ และอยู่อย่างพอเพียงเบื้องหลังคำว่าพอเพียง กว่าจะกลายเป็นหลักคิด หลักปฏิบัติ ในการใช้ชีวิตของเด็กและเยาวชนได้นั้น ต้องอาศัยแรงขับเคลื่อนทั้งจากผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความศรัทธาในหลักพอเพียง ครู อาจารย์ที่จัดการเรียนการสอน นักเรียนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ ชุมชนรอบข้างที่ร่วมแรงร่วมใจ รวมถึงแรงสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนที่ต่างเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนกันและกัน ด้วยการคิดร่วมกัน วางแผนร่วมกัน ผลักดันให้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียน การสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในสถานศึกษาเคยมีคนส่วนใหญ่คิดว่า โรงเรียนที่จะจัดการเรียนการสอนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้นั้น ต้องเป็นโรงเรียนที่ยากจน อยู่ห่างไกล และทำการเกษตรเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือใหญ่ ในเมืองหรือชนบท ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน ด้วยการบูรณาการเข้ากับแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านหลากหลายกิจกรรม การเรียน การสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความเชื่อมั่น เห็นประโยชน์ และสามารถนำหลักพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากนั้นเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะส่งต่อประสบการณ์เรียนรู้ความพอเพียงไปสู่ผู้ปกครองและชุมชน ผมได้พบว่าการทำดีคนเดียว ย่อมมีพลังไม่เพียงพอกับยุคนี้ เรื่องราวของคำว่าพอเพียงจากหลายโครงการ ที่มีองค์กรภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนเมื่อเข้าไปอยู่ในโรงเรียน ก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ครับ เกิดการกินพอดีอยู่พอดีด้วยการจัดการการผลิตการบริโภค ทั้งในโรงเรียนชุมชน ให้เกิดความพอเพียงและสมดุลบนพื้นฐานของการพึ่งตนเอง พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้เสริม โดยประยุกต์ใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า พัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสม หรือต่อยอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น นำแนวคิดมาจัดระบบความร่วมมือทางการเงิน การผลิตและการตลาด โดยการทำบัญชีรายรับ รายจ่าย เปิดธนาคารโรงเรียน จัดตั้งสหกรณ์รูปแบบต่างๆ ร่วมรักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ทั้งในโรงเรียนและในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักวิชาการ ความประหยัด ความรอบคอบ คิดค้น พัฒนาระบบพลังงานทดแทนของโรงเรียน ชุมชน ให้สามารถพึ่งตนเองได้มากขึ้น สานต่อจิตอาสา ช่วยเหลือ เกื้อกูลเพื่อนร่วมสังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งต่อทัศนคติ สำนึกรักท้องถิ่น รักชุมชน โดยร่วมรักษาฟื้นฟูประเพณี วัฒนธรรมไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งหมดนี้ ล้วนผ่านการบูรณาการในสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆ ตลอดจนสอดแทรกในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้สามารถนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นนามธรรม มาประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม และเชื่อมต่อการเรียนรู้กับชีวิตของผู้เรียนได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่เพียงการทำกิจกรรม แต่เป็นการขับเคลื่อนหลักคิดการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ใครจะรู้ล่ะครับว่า ถ้าการทำดีจากผู้ใหญ่อย่างพวกเรายังคงสานต่อ นักเรียนจากห้องเรียนพอเพียง โรงเรียนเพียงพอในวันนี้ ให้ขยายผลไปมากยิ่งขึ้น วันข้างหน้า สังคมไทยก็จะมีผู้ใหญ่หัวใจพอเพียงอยู่มากมาย ที่พร้อมจะทำสิ่งดีๆให้กับประเทศของเรา วันนั้นไม่เพียงแค่รอยยิ้ม แต่ประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นในสังคมไทย